วันนี้นะคะจะพามาเก็บมะละกอนะคะ อยู่นะคะต้นนู้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเก็บมะละกอกันค่ะ เก็บมะละกอกันค่ะ โอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวก็ต้องเอาไม้หักยาวๆ
ในน้ำกลองแรง
เออเออเออดีดีกันด้วยกัน
นี่กลองแรง
แล้วก็เอากระแพนไปข้างบน เอาต้นนี้นะคะ เอออันนี้เลย
อืม อืมอืมอืม น่าทำกินนะ อันนั้นเอาข้าวอีกไหม วัด
ตายยังไง ได้ตายไม่ได้เลยตายยังไง
มากินข้าวแล้วพี่น้องเพื่อนในชาววันนี้
Ăn ngồi nó có cái vị lắm. Cái này ăn ngồi ăn chài
เดี๋ยวนะ
Ăn phải đúng ở đâu nè ơi.
ไปเลยอัง
Có hả?
กิน
Số chi số cho lá và thoátอาการแล้วăn này lắm ừ đừng có.
เอาแบบไม่ไหม้
Ừ.
อันนี้คือหนู
Ừ.
เอาแบบไม่ไหม้
เออ
Chị có thoátอาการเขาจนเด็กจ้ะ
อันนี้คือหนูนาเด้อจ้า ส้มตำเออหนูพุกเด้อจ้า กับ ปลาดุก ส้มตำแซ่บ
กินแบบโบราณโบราณบ่เมีย
ๆยอดมะละอ่อนๆเด้อพี่น้องมาเด้อ
ยังน้ำมีปลาแขนงทอด
นี่เด้อ แซ่บบอผักวาง
ชิมมาไปแซมครับอุ้ย อุ้ยหลังกำลังยัด
มากินมากินกับมือฮะ
อืม กินน้ำสอนบ่แซ่บเด้อกินน้ำมือมันจังสิแซ่บ
โอ้ตัวถ่ายรูปเมื่อกี้เรื่องอะไร แม่
อยู่นี่เอาอยู่อะไรนะ
อยู่หน้าทุ่งหน้า
เออบุมื้อนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าอะจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
อยู่นะคือเราแต่ก็เพิ่งมาวันนี้
เออ ใช่ <laughs> อยู่หน้าคือเก่า มามื้อนี้มื้อแรก <laughs> เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า
ลำบากนะ
กันที่บ่อยให้เบิ่งมาแดนรูปสักคน
<laughs> กินข้าวน้ำมือมันจังสิแซ่บยอดมันละอ่อนๆนี่เด้
ยอดกี่ไปมา
อืม
นี่ยอดนี่นี่
เออเออยอดมันละอ่อนๆเด้อจ้า ผักกระถิน
ที่ไหนไอ้มือใหม่
เออมือใหม่เนาะหัดทำคลิป ผักกระถินเด้อจ้าเดี๋ยวก็แจว
บอกไปเฮากินไวๆเฮ้ย